สวัสดี เช้าวันเข้าพรรษาครับ สมเด็จพิมพ์เส้นด้ายครับ องค์นี้ ติดอยู่ในบ้านมาหลายสิบปีนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะแกะถ่ายรูปนะครับ ก็เลยถือโอกาสถ่ายคลิปซะเลยนะครับเพื่อนๆ อ่า นะ มองไม่เห็นตรงไหนขั้วเดี๋ยวดูก่อนนะครับ เพื่อนๆน่าจะมีสมเด็จติดอยู่ในบ้านกันบ้างนะครับ เนี่ยนะฮะ บิด บิดข้างอย่างนี้เนาะ เวลาเราไป จะเปิดง่ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันนะครับเพื่อนๆ น่าจะต้องใช้มีด ดูแกะออกมือหรือเปล่า ไม่ได้นะ อุปกรณ์ไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่ นะครับ ทำผ่านหน้าจอนี่มันยากเหมือนกันเนี่ย มีสนิมจะจะเป็นบาดทะยักหรือเปล่าเนาะ อ่า มีดฝังลงไป เอามีดฝังไปตรงนี้นะครับ จะเปิดง่ายเนาะ อ่า เนี่ยนะครับ ติดอยู่ในบ้านนานมากๆเลย องค์นี้นะ เดี๋ยวออกมาแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ตลับใหม่นะครับ ว่าจะเอามาถ่ายรูปซะหน่อยนะ ไม่ได้ถ่ายนานนะ เดี๋ยวหาอะไรมาเขี่ยออกมานะครับ เดี๋ยวเราเอา เอาฟองน้ำออกแล้วพระก็จะออกมาง่ายๆนะ ผมว่านะ เนี่ยนะครับ <laughs> มีรูปพระอยู่ข้างในด้วยนะ องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะครับ พิมพ์เส้นด้ายนะเพื่อนๆ เนี่ยนะครับ ขนาดก็ เท่าที่เคย ยังไม่ เดี๋ยวว่าจะถ่ายรูปแล้ววัดไปด้วยนะครับ เดี๋ยวคร่าวๆก่อนแล้วกัน สักสามเซนครึ่งนะเพื่อนๆนะ ใต้ฐานกว้างสุดก็อยู่ที่สัก สอง สองเซนครึ่งนะ ประมาณนี้นะฮะ ประมาณนะเพื่อน ไม่ได้เป๊ะนะ วัดคร่าวๆนะครับ นะที่บ้านสุนติ่งก็ติดอยู่องค์หนึ่งนะ อ่า ชัดไหมครับเพื่อน อ่า วางน่าจะชัดกว่าเนาะ โอเค ระวางแล้วกัน งั้นไม่สั่นด้วยนะครับ เราซูมเนาะ เนี่ยนะครับ ก็คือพิมพ์เส้นด้ายเนี่ย ตัว ซุ้มเรือนแก้วเนี่ยนะครับเขาจะเส้นเล็กๆนะครับ เทียบกับพระสมเด็จที่เป็นอย่างอื่นเนี่ยซุ้มจะใหญ่แล้วก็แขนเขินอะไรก็เล็กหมดนะครับเพื่อนเนี่ยความเรียวเกศก็เล็ก เส้น เนี่ยนะเห็นไหม ฐานก็เส้นเล็กนะฮะ คือจะมีความบางๆอ่ะนะแต่เขา นิยมกันผมว่าเพราะว่าคำว่าเส้นด้ายแหละนะฮะ คำว่าได้เนี่ยมันมันมันเหมือนกับ ได้อะครับก็คือ มันได้อะเนาะแขวนแล้วได้อะไรอย่างเงี้ยนะอ่าดูพื้นผิวหน่อยนะครับ มี ความขึ้นคราบ ขาวๆเยอะเลยนะตรงนี้นะฮะ เนี่ยเนาะมีเม็ด อะไรก็ไม่รู้นะฮะ มวลสารต่างๆก็เริ่ม จะแยกตัวนะฮะด้วยความแห้งของอายุนะ อยู่กับผมมาหลายปีมากนะฮะองค์นี้เห็นนะครับ นี่พระเกศแหลมสวยเลยนะฮะเห็นไหมฮะ นี่นะ มีเม็ดตรงนี้เม็ดหนึ่งนี่ฮะแขนจะโค้งงอน ดูดูว่าจะ โค้งสวยเห็นไหมครับเพื่อน อ่าเนี่ยนะ ข้างในก็มีปุดๆขาวๆขึ้นมาเนาะ เนี่ยตรงมือรู้สึกจะมีรอยกระเทาะนิดนึงนะ เนี่ยนะฮะอ่ามีรอยแยกของ ของตัวมวลสารตรงนี้อีกนะนี่นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายรูปสักนิดนึงนะแล้วลองดูใต้ฐานกันครับ นี่ใต้ฐานนะ เป็นประมาณนี้ ผมก็ยังไม่แน่ใจนะว่าเป็น ยุคประมาณไหนนะ อาจจะเป็นหลวงปู่ลำภูก็เป็นไปได้นะครับคิดว่านะ เดานะฮะ ยังไม่ได้ส่องนะ เดี๋ยวต้องหาข้อมูล เดี๋ยวนี้ก็ดีหน่อยนะครับเพื่อนๆพอมีพระอะไรที่ติดอยู่ในบ้านเนี่ยอย่างน้อยเบื้องต้นเนี่ยเรา เรา search รูปแล้วก็เราพอจะมี keyword ที่ใช้ search อะเราก็ หาข้อมูลได้ได้ง่ายขึ้นนะครับเทียบกับภาพเก่าๆที่เพื่อนๆอ่า ที่ช่วยหาความรู้มาแล้วลงไว้ให้เนี่ยเราก็ทำได้เยอะนะครับอ่าเดี๋ยวไปดูด้านข้างก่อนคลิปจะเริ่มยาวแล้วนะฮะเดี๋ยวจะยาวเกินนะฮะ นี่ด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นิ่งๆก่อน นี่นะครับ ด้านข้างอีกข้างหนึ่งนะครับดูข้างไปพร้อมกันก่อนเนาะเดี๋ยวมันจะช้าอ่าเนี่ยนะครับ ด้านบนนะครับเพื่อน เห็นไหม คลิปจะยาวละโอเคน่าจะไม่เห็นเพราะว่ากล้องใกล้ไปนะครับโฟกัสไม่ได้โอเค เดี๋ยวดูด้านหลังแล้วกันนะครับทั้งนั้นนี่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะ มีรอยเหมือนคูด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 อยู่เนี่ยนะฮะเยอะเลยนะ แล้วก็มีเนื้อเกินตรงนี้เนาะ เดี๋ยวเราซูมดูหลังนิดนึงนะครับ อ่า เนื้อหาด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ เห็นไหม เดี๋ยวดูไปทีละส่วนเนาะ ก่อนที่เวลาจะมากไปเนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับเพื่อนๆ เป็นแบบนี้เนาะ เนี่ยฮะเห็นไหมมีรอยคูดคูดเนาะ ตรงเนี้ย เนี่ยนะครับเส้นเส้น ถ้าเป็นสมัยก่อนเขาอาจจะ ปาด ลงไปเอาเนื้อออกหรืออะไรอย่างเงี้ยนะหรือว่ายังไงหรือว่าวางอยู่บนวัสดุที่ทำให้เกิดรอยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแผ่นมงแผ่นไม้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ยนะครับ อ่า เดี๋ยวซูมด้านหน้าแล้วสไลด์ดูอีกนิดนึงแล้วกันนะครับ มา ก่อนหมดเวลานะครับนี่นะ ไป ดูตรงนี้นิดนึงใต้ฐานนะ ในตรงนี้จะมีเนื้อเกินนะครับองค์นี้ไม่ได้ตัดออกไปนะจริงๆน่าจะต้องตัดตรงนี้ออกเนี่ยนะฮะ ก็เลยเนี่ยนะครับ ตรงนี้จริงๆน่าจะเรียบเข้ามาแต่เขามีเนื้อเกินตรงนี้ออกไปเยอะพอสมควรเลยนะครับ ก็บางคนอาจจะชอบเนื้อเกินอีกนะเพราะว่าจะได้แบบเหลือกินเหลือใช้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ โอเคครับวันนี้ก็คร่าวๆกับพระสมเด็จพิมพ์เส้นด้ายนะครับเพื่อนๆ ประมาณนี้เนาะ นะครับแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมนะครับผม สวัสดีครับ